KTM comeback อีกครั้งพ่วง Husqvarna หรือ Husky พร้อมยกทัพโมเดลตัวท็อปบุกตลาดไทยเร็วๆนี้ โดยล่าสุดมีการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายและทีมงานในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้ทางทีม Superbike ได้รับข้อมูลจากวงในสำหรับการ comeback ของ KTM อีกครั้ง โดยข้อมูลการเคลื่อนไหวได้มาจากคุณเอริโก เลมิจิโอนะครับ General Manager Commercial จากทาง KTM ได้แนะนำตัวแทนจำหน่ายและทีมงานในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นั่นก็ถือว่าเป็นความคืบหน้าที่จะเกิดขึ้นให้เห็นเร็วๆนี้ และครั้งนี้ไม่ได้มีแค่แบรนด์ KTM เท่านั้นนะครับ ยังพ่วงแบรนด์สัญชาติสวีเดนอย่าง Husqvarna หรือ Husky โดยประเด็นแรกนะครับที่เราจะพูดถึงกันนั่นก็คือดีลเลอร์เจ้าใหม่ในนามบริษัท เอฟ ที Industrial Supply ประเทศไทยจำกัด ซึ่งประกอบธุรกิจเกี่ยวกับคลังสินค้า และก็การจัดหาส่วน supply ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนรถมอเตอร์ไซค์เครื่องใช้ไฟฟ้ารวมไปถึงเครื่องมือทางการแพทย์ โดยดีลเลอร์ดังกล่าวไม่ได้มีแค่ในไทยเท่านั้น ยังมีบริษัทแม่ที่ประเทศสิงคโปร์ประกอบกับสาขาอื่นๆทั้งในสวีเดน ออสเตรเลีย และจีนด้วยนะครับ โดยทั้งนี้นอกจากเป็นตัวแทนนำเข้ารถจักรยานยนต์แต่เพียงรายเดียวแห่งประเทศไทยแล้วนะครับ ยังรวมไปถึง part อะไหล่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Riding Gear Accessory ต่างๆ จากแบรนด์อีกด้วย ทั้งยังเพิ่มความน่าเชื่อถือมากยิ่งขึ้น ด้วยประสบการณ์การบริหารยาวนานมากกว่า สามสิบห้า ปี รับประกันได้เลยครับว่ามั่นใจหายห่วงแน่นอน บทบาทของดีลเลอร์เจ้าใหม่ผู้ที่ทำให้ตลาดรถ KTM และ Husqvarna กลับมาคึกคักได้อย่างแน่นอน ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงโมเดลที่คาดว่าจะเข้ามาขายในไทยนะครับ นั่นก็คือ KTM แปดเก้าศูนย์ Duke R แปดเก้าศูนย์ Adventure R เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure เจ็ดเก้าศูนย์ Adventure R สามห้าศูนย์ อี เอ็กซ์ ซี F Six Day สามร้อย Six Day และ Husqvarna นะครับ Norden เก้าศูนย์หนึ่ง Swift Village สี่ศูนย์หนึ่ง Wish Village สี่ศูนย์หนึ่ง เอฟ อี สามห้าศูนย์ สองพันยี่สิบสาม เอฟ อี สามห้าศูนย์ Pro สองพันยี่สิบสาม ครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นโมเดลที่คาดว่าจะนำเข้ามาขายในประเทศไทยบ้านเรา รวมไปถึง Flagship Store ศูนย์บริการ KTM แห่งใหม่จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ยังไงก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ และสิ่งสำคัญที่เกือบลืมแจ้งคุณผู้ชมไปนะครับ โดยมีการคาดเดาว่าโมเดลที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับ ราคาพอๆกับทางค่ายรถญี่ปุ่นเลย ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมอะไรแล้วเดี๋ยวเราจะรีบแจ้งให้เพื่อนๆได้ทราบอย่างแน่นอนนะครับสำหรับครั้งนี้นะครับ Superbike Podcast ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ